นิดเดียวพอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก่อนปลูกผมพี่นรุตนะคะ อายุ สามสิบเก้า ปีนะคะ มีปัญหาลึกเว้าเป็นรูปตัว เอ็ม นะคะ นี่เนาะ
อันนี้ก่อนทำนะคะ อ่าเดี๋ยวอันนี้หลังทำนะคะ หลังทำทันทีนะคะ พี่นรุตก่อนหน้านี้ก็คือมีปัญหาอะไรบ้างคะ
เอ่อสวัสดีครับ
ค่ะ
ผมชื่อนรุตแก้วกำนะครับอาอายุ สามสิบเก้า ปี คือปัญหาหลักๆก็คือว่าเป็นกรรมพันธุ์จากคุณพ่อครับ
อืมค่ะ
เป็นรูปตัวเอ็ม
อืม
ก็เลยเวลาไปทำงานแล้วมันไม่มีความมั่นใจ
อืม
ก็เลย search ดูใน Facebook
ค่ะ
ก็เห็นว่า แอริสคลินิก
ค่ะ
ทำแบบค่อนข้างจะโอเค
อืม
ก็เลยเลยเลยตัดสินใจที่มาทำที่แอริสคลินิก
อืม
พอมาสัมผัสปุ๊บ
อือฮึ
ก็เป็นความรู้สึกที่แบบโอเคเหมือนกันที่ที่เราคิดไว้
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งอาจารย์และทีมงาน
ค่ะ
ให้คำปรึกษาที่ดีมาก
ค่ะ
แล้วก็กราฟนี่บอกอาจารย์แบบแน่นๆเลย อาจารย์ก็จัดให้แน่นๆเลย
อาจารย์จัดแน่นเลยนะ
แน่นเลยครับ เพื่อส่งท้ายปีเก่า
ค่ะ <laughs> ส่งท้ายปีเก่าจริงๆค่ะแล้วก็ระหว่างทำพี่เป็นไงบ้างคะ
ครับ
ความรู้สึกเจ็บไหมบอกเพื่อนๆหน่อย
ก็เจ็บในช่วงฉีดยาชาครับ
ฉีดยาชานะอืม
ฉีดยาชานี่จะเจ็บ แล้วก็พอมันรู้สึกชาๆก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับนอนปกติ
อื ม
ค่ะ
หลับมั่งตื่นมั่งครับ
ค่ะ ตอน ตอนที่เริ่มทำก็มีการตรวจเลือดเนาะ
ใช่ครับ มีการตรวจเลือด
หลายตัวเลยเนาะ ทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่ครับ มีการตรวจโควิด โควิดแต่โควิดนี่ผมตรวจมาเองครับ ก็เลยเอาใบมาให้ทางคลินิกเขา
อืม ค่ะ
ยื่นให้ได้ครับ
ค่ะ
ก็เพื่อนคนไหนที่ขาดความมั่นใจหรือกังวลเวลาไปทำงานไป
นี่ ค่ะ
ติดต่อลูกค้าอะไรเนี่ยก็ขอเชิญชวนให้เพื่อนๆลองมาทำดูครับ
ค่ะ
ลองมาสัมผัสดู
ค่ะ
แล้วจะรู้ว่ามีอยู่จริงครับ
ค่ะ <laughs>
ไม่จำกัดกราฟมีอยู่จริงนะคะ
อ่าครับ
ค่ะ
เดี๋ยวดูนะคะ
ไม่จำจริง
และแน่นมากแน่นมากๆนะคะ
เดี๋ยวดูนะคะ ไม่จำกัดกราฟนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ อ่า เดี๋ยวขอแพนกล้องดูหลังทำก่อนนะคะ สวยมากเลยนะคะ หลังทำทันทีนะคะ ดูกระจกแล้วพี่โอเคเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ สวยงามมาก ก็เดี๋ยวหลังจากนี้มาติดตามอาการกันต่อนะคะ ก็ขอบคุณพี่ณรุตมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ